จริง บอกแล้วอยู่ตรงนั้นไม่เห็นรู้
เปียชนะ เราเล่นกันไหม
พอแล้ว
เออ
พักเถอะ
เล่นกันเถอะ
อีแบมกันจน
แตมไหวไหมเนี่ย
ไหวไหว
แตม แตมเปียโทรด่วนหนึ่งหกหกเก้า แตมไม่ไหวไหมเนี่ย
ฮัลโหลค่ะอันนี้หนึ่งหกเก้าใช่ไหมคะพอดีเพื่อนหนูหมดสติค่ะบ้านเลขที่ใดนะ
เจ็ดสิบทับหนึ่งหมู่สี่
เจ็ดสิบทับหนึ่งหมู่สี่ตำบลวัดละมุดค่ะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ รีบมานะคะ
แตม แตมแตม แตม เปียทำไงต่อดีอะ
ทำ CPR เร็ว
กี่ครั้งอะ
สามสิบ
นี่เหรอหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบใช่แล้วเปียะ
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้า